สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู Excel พื้นฐานนะครับ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันที่เราไปทำงานนะครับ อันนี้เราก็เลือกไฟล์ Excel เราเพื่อที่จะสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ คลิกที่คลิกขวานะครับ เลือกที่ New แล้วก็เลือก Microsoft Excel นะครับ เพื่อที่เราจะสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาใช้นะครับ แล้วก็คลิกปุ๊บนะครับ แล้วก็เราจะเปลี่ยนชื่อไฟล์ Excel นี้ครับ คลิกขวา Property แล้วก็ Rename เนี่ยนะครับปึ๊บอันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น test นะครับ แล้วก็เปิดไฟล์มาก็ดับเบิลคลิกสองครั้งนะครับ ก็จะได้นะครับหน้าต่างก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาลองลองลองพิมพ์ลองใช้งานดูนะครับนะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปในช่องนะครับ ทดสอบสอบแล้วก็มาอีกทดสอบหนึ่งนะครับ ทดสอบหนึ่งทดสอบสองนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ เราก็คลิกคุม อันนี้ก็คลิกคลิกคลิกคุมนี้คุมทั้งหมดทั้งหน้ากระดาษ ก็ฟอนต์ทุกช่องก็จะเปลี่ยนเป็นฟอนต์เดียวกันนะครับ เราก็เลือกเลือกเอานะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ฟอนต์เราอยากได้ฟอนต์ไหนเราก็เลือกได้เลยครับอังคณานิวอังคณา ยู บี ซี เงี้ยครับปึ๊บนะฟอนต์ก็จะเปลี่ยนไปแล้ว ขนาดตัวอักษรเล็กไป เราก็คลิกตรงนี้ครับปึ๊บนะครับนะครับ ตัวอักษรก็ใหญ่แล้วทีนี้ ทีนี้ตัวอักษรมันไม่อยู่ตรงกลางนะครับ เราอยากให้มันอยู่ตรงกลาง เราก็เลือกตรงนี้ได้เลยครับปึ๊บตรงกลางนี้อีกด้วยครับปึ๊บเราอยากใส่สีตัวอักษรนะครับ ก็คลิกที่นี่ครับ เลือกได้เลยสีไหนสีแดงสีเหลืองนะครับปึ๊บสีแดงสีเหลืองครับ เดี๋ยวผมเพิ่มคอลัมน์นี้เข้าไปก็เอาลำดับลำดับ เป็นสีแดงนะครับ เอาตรงกลางนะครับ เราจะให้มันเป็นตัวอักษรหนาแล้วก็คลิกคลิกคลิกคุมตัวอักษรที่เราอยากให้มันหนานะครับ แล้วก็คลิกที่ตัว B เนี่ยครับ ตัวอักษรก็จะหนา คลิกอีกหนึ่งครั้งก็จะตัวอักษรก็จะบางนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราตัวอักษรเอียงที่อีกหนึ่งครั้งก็จะตรงนะครับ วันนี้ก็ขีดเส้นใต้ เส้นใต้สองเส้นนะครับ ถ้าเราไม่อยากเอาก็คลิกเราก็คลิกกลับไปก็จะหายนะครับ ทีนี้เราจะจะสร้างตารางนะครับ สมมติเนี่ยเราอยากสร้างตารางไปเราจะให้ ตารางก็คลิกคุมนะครับ เราจะสร้างตารางถึงไหนนะครับ คลิกคุมจุดที่เราจะสร้าง นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ มาที่ นี่ครับตาราง ปึ๊บเลือกเอาปึ๊บเนี่ยตารางก็จะมาแล้วครับ นะครับ แล้วทีนี้ ช่องนี้มันมันมันเล็กไปนะครับ เราอยากให้มันช่องใหญ่เราก็คลิกคุมตรงนี้ครับ นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ คอลัมน์นะครับ ปรับขนาดคอลัมน์ จากแปดเราก็เอาสักสิบห้าครับ นะครับ มันก็จะขยายออกไปนะครับ นี้เราอยากใส่สีพื้นหลังมันนะครับ ก็ใส่คลิกคุมแล้วก็ใส่สีพื้นหลังนะครับ ปึ๊บ นะครับ อยากใส่ตัวอักษรหนา นะครับก็ประมาณนี้พื้นฐานนะครับ อันนี้ก็ลำดับหนึ่งไปสองไป สามไป นะครับปึ๊บนะครับมันมาตรงกลางแล้วก็คลิกตรงกลางปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับ ว่าประมาณนี้ที่เราจะใช้ โอเคขอบคุณครับ